สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับผมจรูญคงสุข และรายการกฎหมายไกลตัว สำหรับวันนี้ เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ สิทธิในการเลี้ยงดูบุตรเรื่องราวก็มีอยู่ว่าสามีภรรยาคู่หนึ่ง ได้แต่งงานกัน จดทะเบียนสมรสกัน ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งสองคน แต่งงานกันอยู่กินกันมา ได้กว่ายี่สิบปีแล้วครับแต่เนื่องจากทั้งสองคน มีปัญหาบางประการ ทำให้ปัจจุบันนี้ ทั้งสองคนแยกกันอยู่ แต่ไม่ได้จดทะเบียนหย่า ก็ย้ำนะครับ ว่าแยกกันอยู่ แต่ไม่ได้จดทะเบียนหย่าครับสาเหตุที่ทั้งสองคนแยกกันอยู่ เพราะ สามีมีพฤติกรรมเจ้าชู้ ชอบหลับนอนกับผู้หญิงหลายคน และก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ สามี ต้องการนำบุตรสาวคนโตซึ่งมีอายุสิบแปดปีไปเลี้ยงดู แต่ภรรยาไม่ยอม สามีเลยขู่ว่าจะฟ้องในกรณีเช่นนี้ ใคร จะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร และบุตร ที่มีอายุสิบแปดปี สามารถที่จะเลือกเองได้ไหมว่าจะอยู่กับใคร ผู้ที่จะมาให้คำตอบ ก็คือ อัยการประจำสำนักงานอัยการจังหวัดพังงาครับ
สวัสดีครับผมเอกไกลเกียรติชัยประสบ พนักงานอัยการตำแหน่ง อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการจังหวัดพังงาครับสำหรับคำถามที่ถามเกี่ยวกับกรณี คดีแพ่ง เป็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในหมวดของครอบครัวนะครับปัญหาเกี่ยวกับว่าการเลี้ยงดูบุตรสามีภรรยาเมื่อแต่งงานกันนั้น เมื่อได้จดทะเบียนสมรสกัน อยู่กินกันประมาณยี่สิบปีเมื่อมีการแยกทางกันโดยไม่ได้หย่านั้นการที่สามีภรรยาทำการจดทะเบียนสมรสกันก็ถือว่าเป็นการสมรสกันโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับคือชายและหญิงเมื่อตกลงแต่งงานกันแล้วได้มีการทำการจดทะเบียนสมรสกันนั่นเองก็ถือว่าเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเมื่อปรากฏว่า ไม่มีการจดทะเบียนหย่ากัน สภาพการเป็นคู่สมรสโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นก็ยังคงดำเนินไป เมื่อครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่ บุตรซึ่งเกิดจาก คู่สมรสก็จะต้องอยู่ในอำนาจปกครองของทั้งฝ่ายสามีและภรรยานั่นเองนะครับอำนาจการปกครองผู้เยาว์นะครับ สามีภรรยาต้อง มีอำนาจการปกครองร่วมกันนะครับ ในส่วนของ บุคคล ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะตามปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบุตรสาวอายุ สิบแปด ปีนะครับ ฝ่ายของสามีเนี่ยต้องการจะ ให้บุตรสาวไปอยู่ในความปกครองของตนเอง ซึ่งภรรยาไม่ยินยอม ในส่วนนี้ก็ต้องถือว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังมีอำนาจปกครองเท่าๆกันนะครับ แต่ ในกรณีที่หากว่ามีการฟ้องหย่าเกิดขึ้น ในส่วนของการพิจารณาว่าอำนาจการปกครองของใครนั้นจะดีกว่ากัน ก็เป็นส่วนของวิธีพิจารณาไปนะครับ